สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะวันนี้อมรไปตลาดมาเดี๋ยวอมรเอามาให้ดูนะคะเนี่ยว่า อมรจ่ายไปแล้วนะคะ จ่ายไปประมาณห้าสิบยูโรค่ะมาดูกันค่ะว่า ซื้อของห้าสิบยูโร ได้อะไรมามั่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวจะบวกลบคูณหารให้เป็นเงินไทยให้ดูว่าเงินห้าสิบยูโรนี้เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนข้างล่างนี้ให้นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเช็คของก่อนว่าห้าสิบยูโรได้อะไรมั่งมาดูกันเลยค่ะ ก่อนแรกหมอนก็ได้เนี่ยค่ะผักชีมานะคะ ผักชีนะคะเนี่ยผักชี แล้วก็นี่สาระแหน่ค่ะนี่ปลูกที่นี่เลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ สวยมากๆสวยมากๆเลยค่ะเนี่ยเอาทำลาบน่าจะอร่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ มันก็ได้มาสองอย่างนะคะเนี่ย เห็นมันสวยก็เลยซื้อมาค่ะ ทานไม่เคยหมดสักทีทานไม่ทันนะคะพอดีมันก็จะเน่าก่อนนานๆทานที ได้เยอะค่ะเนี่ยค่ะต่อไปก็จะเป็นขนมปังขนมปังแซนด์วิชอันนี้ก็เอาไว้ทำ ทำแซนด์วิชทำไอ้กับทำไอ้ทาไอ้ เอ่อทาช็อกโกแลต ให้ลูกชายนะคะเอาทาช็อกโกแลตให้ลูกชายค่ะเนี่ยค่ะ ทาช็อกโกแลตให้ลูกชายเป็นขนมปังเราก็ผ่าครึ่งแล้วก็เอาช็อกโกแลตทา ก็จะทาครีมได้ทุกอย่างครีมแยมสตรอเบอรี่หรือว่าอะไรก็ได้ ก็เอาไว้ให้ลูกไปโรงเรียนค่ะนี่ก็ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะลูกชายทานก็ได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ อันนี้ของแฟน ของแฟนก็จะเป็นขนมปังเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะคะนี่ก็ทานได้ประมาณ สองวันนะคะสองวันก็หมดแล้วค่ะนี่ของแฟนนะคะ ต่อไปมาดูซิห้าสิบยูโรได้อะไรมั่งก็ได้นมมากล่องหนึ่งนะคะเนี่ยนม โอ้ร้อน เข้ามาข้างในแล้วร้อนเลย ไปข้างนอกหนาวมากค่ะเพราะว่ามันติดลบเนาะข้างนอกติดลบพอเข้ามาข้างในร้อนเลยค่ะเนี่ย เนี่ยจ้ะก็ได้นมมาแพ็คหนึ่ง นมเปรี้ยวมาแพ็คหนึ่ง แล้วก็จะได้ ได้ดอกไม้มาค่ะเนี่ยจ้ะเป็นดอกกุหลาบสวยมากๆค่ะเนี่ยเลย ดอกกุหลาบ ได้ดอกกุหลาบมากำหนึ่งนะคะเนี่ยไปวันนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาไปไหว้พระข้างบนนะคะ ก็ได้ผลไม้มาค่ะเนี่ยจ้ะ ผลไม้อบแห้ง อันนี้ดีมากๆนะคะผลไม้อบแห้งเนี่ย อมรทานแล้วดีมากเวลาแบบว่าถ่ายไม่ออกตอนเช้าๆเนี่ย กินผลไม้เนี่ยรู้สึกว่าตื่นเช้ามาจะ ถ่ายสะดวกค่ะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะเป็นผลไม้แห้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็ผลไม้แห้งค่ะ ซื้อมาสองถุงนะคะได้สองถุงเนาะ ต่อไปมาดูซิได้อะไรมั่งโอ้มอนอมรได้องุ่นมาค่ะองุ่นเล็กค่ะ อืมนี่จ้ะนี่จ้ะเป็นองุ่นเล็กนะคะองุ่นเล็กอย่างนี้หวานมากองุ่นไร้เม็ดนะคะเนี่ย หวานมากๆค่ะเดี๋ยวยกให้ดูอู้มันพวงใหญ่มากอุ้ยยกไม่ได้เนาะ พวงใหญ่มากๆอุ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว เนี่ยค่ะเป็นเป็นพวงใหญ่วางบนโต๊ะนี่ดีกว่า ก็จะได้องุ่นเนี่ยนะคะเนี่ยพวงใหญ่มากๆจ้ะเนี่ยจ้ะ ได้องุ่นมาจ้ะเนี่ย พวงใหญ่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ก็อยู่ในถุงอีกมันร่วงค่ะเนี่ยค่ะ ก็ได้องุ่นมานะคะนี่อร่อยมากๆเดี๋ยวลองชิมดู ยังไม่ได้ล้างเลยชิมดูมันหวานไหม อืม มันไร้เม็ดค่ะหวานอร่อยมากๆอืม ไม่มีเม็ดค่ะ ทานอร่อยทานอร่อย นี่จ้ะยังไม่หมดเลยเนาะก็ได้เนี่ยค่ะเอาใส่ขนมปังทาขนมปังตอนเช้านะคะ แล้วก็ ก็จะได้เนี่ยค่ะ ปลาปลาเป็นชิ้นๆมานะคะเนี่ย ก็เป็นชิ้นปลาก็มีอยู่ห้าชิ้นนะคะเนี่ยอร่อยมากๆค่ะปลา เอาไว้ให้ลูกชายทาน ได้อะไรมาอีก ก็ได้เครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่ม เครื่องดื่มวิตามินของแฟนสองขวด ก็ได้ เนี่ยค่ะน้ำยาน้ำยาซักผ้าค่ะน้ำยาซักผ้าแม่บ้าน แม่บ้านต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาพ่อบ้านนี่ไม่ไม่สนใจหรอกแม่บ้านต้องสนใจนะคะต้องซื้อไว้ตลอดเวลาหมดที่ไรก็ต้องไปซื้อก็จะซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มและน้ำยาซักผ้ามานะคะนี่ ไม่ให้ขาดเลยในบ้านต้องมีนะคะ ก็จะมีนมค่ะ นม นมถั่วนะคะให้ลูกชายบำรุงลูกชายนะคะ ก็จะมีอะไรอีกโอ้ยกนะก็จะมีนมค่ะเนี่ยค่ะ นมเป็นแพ็คเลยค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะนมเป็นแพ็ค นมก็จะซื้อมาสองแพ็คนะคะนมหนักมากๆค่ะ นมนี่ต้องดื่มตอนเอ่อ ก่อนนอนนะคะไม่ใช่ก่อนนอนนะคะก่อนที่เราจะนอนประมาณสัก เอ่อสองสามชั่วโมงแล้วก็เอาใส่แก้วนะคะแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟแล้วก็อุ่นให้มันอุ่นๆนะคะ ดื่มก่อนที่เราจะนอนประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วกลางคืนจะนอนหลับสบายมากค่ะนอนหลับสนิทเลยค่ะคือไม่มีอะไรรบกวนเลยถ้าว่าวันไหนไม่ได้ดื่มนมอุ่นๆร้อนๆนะคะจะนอนก็จะตื่นเอ๊ะเหมือนฝันๆเราคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ไปนะคะแต่ว่ามอนก็ใช้แบบนี้เลยค่ะดื่มนมอุ่นๆเวลานอนก็ หลับสบายหลับเช้าตื่นเช้ามาสดชื่นค่ะสบายมากๆค่ะเพื่อนๆเป็นไหมคะเพื่อนๆทานนมอุ่นๆตอนก่อนเข้านอนไหมคะ ก็ต้องทานก่อนในสามสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนนะคะไม่งั้นถ้าเราทานแล้วก็เราไปนอนเลยมันก็จะจะ มีอาการ ไม่สบายค่ะนอนไม่สบายคือกระเพาะมันก็จะทำงานนะคะ ต้องดื่มก่อนนะจ๊ะนี่แหละค่ะที่อมรให้ดูนะคะห้าสิบยูโรก็ได้แค่นี้เองค่ะ ทุกวันนี้ ทุกอย่างแพงขึ้นค่ะห้าสิบยูโรได้แค่นี้สมัยก่อนที่อมรมาใหม่ห้าสิบยูโรได้เยอะมากๆค่ะ เต็มโต๊ะเลยได้หลายอย่างแต่ก็แล้วแต่ของที่เราเลือกด้วยบางทีถ้าซื้อของที่ว่าเป็นผักเป็นอะไรเราก็จะได้ซื้อได้เยอะแต่ของที่ว่ามันสำคัญหรือว่า อย่างไอ้ผลไม้นี่ก็จะแพงนะคะ อย่างพวกนมอะไรก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่มันก็ จะพอซื้อได้เรา เราก็เงินห้าสิบมันก็ซื้อได้แค่นี้แหละค่ะแต่ว่า ก็กินได้ประมาณ ก็ปลานี่ก็ปลานี่ก็อาจจะกินได้สองวัน ของลูกชายขนมปังแฟนก็ได้สองวันชิ้นหนึ่ง เนี่ยค่ะมันก็ได้แค่นี้แหละที่สำคัญนมไม่ขาดเลยค่ะนมซื้อมาเป็นสองแพ็คใหญ่ๆเลยน้ำดื่มก็ไปซื้อวันหน้าค่ะเพราะว่าน้ำดื่มโอ้ขวดใหญ่มากค่ะหิ้วมาไม่ไหวน้ำดื่มต้องซื้อเป็น ขวดใหญ่ๆขวดลิตรอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวอมรให้ดู อมรให้ดูนะคะเนี่ย น้ำดื่มก็จะเป็นลิตรอย่างนี้เลยค่ะที่อมรซื้อมาเนี่ยหนักๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ไม่ซื้อเป็นขวดนะคะเพราะว่าซื้อมาเป็นขวดมันก็ดื่มแป๊บเดียวก็หมดซื้อมาเป็นลิตรอย่างนี้เลย ก็ห้าลิตรนะคะเนี่ยถังใหญ่เนี่ยห้าลิตรอมรก็ อยู่ที่นี่ก็ ใช้จ่ายก็ใช้จ่าย ใช้จ่ายไอ้เงินคนละกระเป๋าจากแฟนนะคะไม่ได้ใช้รวมกันของมอนมอนทำงานมอนก็จะมีไอ้ บัตรซื้ออาหารคือได้มาจากที่ทำงานเขาก็จะมีเป็นการ์ดมาให้อมรนะคะแล้วก็เขาก็จะเติมเงินในการ์ดนั่นแหละคือเหมือนบัตร เอ ที เอ็ม นะคะเราก็ไปซื้อของเราก็ไปกดไปจ่ายได้ อมรก็ใช้เวลาอมรใช้ของอมรหมดอมรก็ไปขอของแฟนไปจ่ายคือเงินคนละละกระเป๋าแต่ว่าบางทีเราก็ เราก็ ใช้ร่วมกันได้ค่ะเวลาเราขาดเคินหรือว่าเรา ไม่พอใช้หรือว่าเงินหมดก่อนเราก็ไปขอของแฟนของแฟนไม่ค่อยได้ซื้ออะไรค่ะ ผู้ชายเนาะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรผู้หญิงก็ เป็นธรรมดาเลยค่ะแม่บ้านซื้อกระจุกกระจิกชอบซื้อค่ะอมรเป็นคนชอบซื้อซื้ออันนู้นซื้ออันนี้อะไรขาดไม่ได้ค่ะมองมองแล้วขาดแล้วรีบวิ่งไปซื้อมาเลยเนี่ยค่ะ เป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้านก็ต้องอย่างนี้ค่ะใช้เงินเก่ง เพื่อนๆทุกคนที่เป็นแม่บ้านเหมือนอมรเนี่ยใช้เงินเก่งไหมคะอมรนี่โอ้สุดยอดมากๆค่ะใช้เงินนะคะคือว่า อย่างว่าผู้หญิงเนาะเห็นอะไรสวยๆงามๆก็ซื้อแต่ผู้ชายเขาไม่ซื้อนะคะ แฟนอมรเนี่ยใช้เงินไม่ค่อยเป็น เสื้อผ้าเขามีไม่กี่ชุด เขาเป็นคนที่ว่าชอบซื้อของที่ว่าสำคัญ แต่ว่าของอมรเนี่ยซื้อของที่ว่า มองและสวยสำคัญไม่สำคัญ ถ้าฉันต้องการฉันคือหยิบฉันก็ซื้อไปเลย แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูราคาด้วยนะคะว่า ราคาเท่าไหร่ คือชอบคือเอาเลย แต่ผู้ชายเวลาใช้เงินนะคะ เวลาซื้ออะไรทีเขาต้องดูราคา ดูวันเดือน วันเดือน วันหมดอายุ ทุกอย่างเขาละเอียดมาก เขาจะดูดูแล้วเขาก็ไม่ซื้อเยอะด้วย ซื้อของที่จำเป็น จำเป็นที่จะต้องใช้ เขาจะกะเลยว่าอาทิตย์นี้ต้องใช้อันนู้นอันนี้เขาก็ซื้อ แต่ว่า ผู้หญิงนะ ซื้อ ซื้ออย่างเดียวไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดมาก จ่ายอย่างเดียวจ่ายอย่างเดียว มีความสุขในการจ่ายเพื่อนๆเป็นเหมือนเป็นเหมือนกันไหมคะ เป็นเหมือนอมรไหมคะ ซื้อค่ะซื้อไปช้อปปิ้งเหมือนกันเสื้อผ้าเหมือนกัน ถ้าเห็นสวยๆชุดนี้สวยนะ ถ้าชอบนะ ก็เบิ้ลเป็นสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยเสื้อผ้า ไซส์เดียวกันแบบเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ฉันชอบ แต่ว่าก็ซื้อมาเพิ่มอีกเผื่อว่าวันหน้ามันไปไม่มีแล้วพอใส่ใส่ตัวนี้เวลาขาดแล้วก็ ยังมีไอ้ตัวสำรองมาอีกเป็นเหมือนกันไหมคะ เป็นเหมือนอมรไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าเพื่อนๆเป็นเหมือนอมรนะคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อยากทราบเหมือนกันว่า คนไทยหรือว่าชีวิตแม่บ้าน นิสัยจะคล้ายๆกันไหมคะ นิสัยมอนเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ คอมเมนต์มานะคะ รอคอมเมนต์นะคะว่าจะจะใช้ ใช้ชีวิต คล้ายๆกันไหมคะ อยากทราบเหมือนกัน บางที มอนก็ถามเพื่อนๆเหมือนกันว่าเป็นเหมือนมอนไหมเพื่อนๆบอกเป็นเป็นเออก็หลายคนบอกเป็นเป็นนะคะ แต่ว่า มอนก็อยากจะทราบเพิ่มเติมนะคะเผื่อเป็นประสบการณ์ให้ตัวเองเผื่อได้ยับยั้งใจตัวเองว่าการจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างต้องบังคับใจตัวเอง ไว้ไม่ใช่ว่า จ่ายตามใจเห็นอะไรก็ซื้อซื้อตอนนี้เต็มบ้านไปหมดเลยค่ะรกมากๆเลยค่ะเต็มทุกอย่างทุกมุมมีทุกอย่างค่ะซื้อซื้อมาซื้อซื้อซื้อมาพอไปดูอีกทีหมดอายุแล้วค่ะใช้ไม่ได้เนี่ยนิสัยเสียของอมรก็เป็นแบบนี้แหละค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะคลิปนี้ก็พาไปดูที่มอนซื้อกับข้าวแค่วันเดียวจ่ายแค่วันเดียวนะห้าสิบยูโรแล้วก็ ก็อาจจะได้แค่วันเดียวก็ทานหมดแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปซื้อใหม่ พอครบเดือนนู่นแหละหลายร้อยเหมือนกันเลยค่ะเนี่ยค่ะชีวิตที่ว่า สบายๆปล่อยวางเกินไปมันก็ ไม่ได้มีอะไรดีนะคะคือจ่ายจ่ายอย่างเดียวต้องใช้สมองต้องใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายค่ะ เลือกซื้อของที่สำคัญ วันนี้อมรก็ ขอฝาก แม่อมร สาวไทยไกลบ้าน ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ